สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อุลตร้าทีวีมาในเทปพิเศษนะครับ ในช่วงที่บอร์ดของเรากำลังปรับปรุงอยู่นี้นะครับ ทางอุลตร้าทีวีก็ถือโอกาสนี้เตรียมงานปรับโฉมใหม่อยู่เช่นกันครับ
ใจคือรู้จักเมืองทองถือว่าเชยไปผมรู้คุณก็รู้ผมก็เคยไปยิ่งใหญ่แค่ไหนคุณคงรู้อยู่กับใจคนไทยทั่วทิศสารทิศมันจะรวม
และวันนี้ก็ได้นำภาพบรรยากาศเมื่อวานมาให้ได้รับชมกันตามที่สัญญาเอาไว้ครับ
แต่ยารักชาติอยู่ในจิตบอลไทยคือชีวิตต้องไปเชียร์ทุกอาทิตย์เมืองทองอยู่ในเต็ดทีมสร้างภาพขอสารภาพภาพประทับใจภาพเป็นความสำเร็จมีค่ามากกว่าเพชรค่าความเหนื่อยเหน็ดมาช่วยกันสาสร้างตำนานอยู่ในเต็ด เอ็ม ที ยู ที ดี มีแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่เพื่อนมีแต่ผองปลองดองเอาเชียร์กันหน่อยส่งเสียงกันหน่อย
ครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมได้เวลาที่ประตูนะครับยามาฮ่าสเตเดียมเปิดแล้วนะครับตอนนี้ก็แฟนๆเมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เริ่มทยอยเข้าสนามกันแล้วนะครับก็จะมีนะครับในภาพมันก็จะมีการตรวจค้นที่ละเอียดเลยนะครับของอ่ารปภนะครับรับรองได้ว่าสนามที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับมาตรฐานเอเชียอย่างแท้จริงเลยนะครับผม
ยูไนเต็ดยูไนเต็ดเฮ้ยยูไนเต็ดยูไนเต็ดยูไนเต็ดบุกยูไนเต็ดยูไนเต็ดยูไนเต็ดสู้ยูไนเต็ดยูไนเต็ดยูไนเต็ดเสียบ
ครับตอนนี้ผมณต๋องณเมืองทองครับจะนำทุกท่านเข้าสู่สนามยามาฮ่าสเตเดียมครับวันนี้มีแมตช์การแข่งขัน เอ เอฟ ซี ครับครับระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดของเรากับเปอร์ซิว่าวาเมด้าจากอินโดนีเซียครับส่วนบรรยากาศการแข่งขันนะครับแล้วก็บรรยากาศของแฟนบอลวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปครับ
อีกทางเยาวชนพร้อมชนกูจะสู้เราบูไม่เลือกหน้ายิงกันกระจายได้ดีบุกมาแล้วพอได้ทีละบุกกันวิ่งกันไม่รู้ไหนเตะกันเข้าไปเสียบมันเข้าไปใส่ลมกันมันจะมันได้ยังไงทีมเราทีมเวิร์กทีมสปิริตเต็มที่ตั้งแต่วิแรกจนนาทีที่เก้าสิบกิเลสมาพยองมาสะดอกไม่มีลิมิตระวังกันสักนิดเมืองทองจะมาพิชิตเฮ้อุลตราอุลตราเราจะบ้าเราจะบ้าเราจะบ้าเว้ย เฮ้อุลตราอุลตราเราจะบูเราจะบูเราจะสู้เว้ย เฮ้อุลตราอุลตราเราจะร้องเราจะร้องให้เมืองทองเว้ย เฮ้อุลตราอุลตราเราจะเชียร์เราจะเชียร์เราจะเชียร์ใหญ่เสียใหญ่เสียเว้ยยูไนเต็ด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  ยูไนเต็ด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 
<laughs>
ผู้ที่ทำประตูที่หนึ่งให้กับทีมสโมสร เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสอง โคเน่โมฮัมเหม็ด
<laughs>